นี่จะพาเพื่อนๆมาพบกับต้นไม้ของกษัตริย์นะครับ ต้นไม้ที่พระราชทานชื่อกษัตริย์มาเป็นชื่อของต้นไม้นะครับ มีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆ ต้นแรกก็คือต้นแก้วเจ้าจอมนะครับเพื่อนๆ ต้นนี้ก็ถูกนะครับ ตั้งชื่อนะครับ ตามชื่อของแก้วเจ้าจอมเลยนะครับเพื่อนๆ นี่คือต้นไม้ของกษัตริย์ครับ ต้นแรกนะครับก็คือต้นแก้วเจ้าจอมครับ ต้นที่สองก็คือต้นทองอุไรนะครับ ต้นทองอุไรดอกสีเหลืองนะครับ ที่โตไวขยายพันธุ์ง่ายๆ แล้วก็โตไวนะครับ ต้นทองอุไรก็ถูกเรียกชื่อตามกษัตริย์เหมือนกันก็คือนางทองอุไรนั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือต้นเหลืองปรีดียาธรนะครับ อันนี้ก็ตั้งชื่อตามกษัตริย์เหมือนกันนะครับ ก็คือนะครับ ต้นเหลืองปรีดียาธรนะครับ ตั้งชื่อเป็นมงคลนะครับ ตั้งชื่อตามบุคคลสำคัญตามราชวงศ์ต่างๆ นั่นเองนะครับ อันนี้คือต้นของต้นเหลืองปรีดียาธรนะครับ นี่ครับ ลักษณะใบเป็นแบบนี้นะครับ ดอกสีเหลืองเหมือนกันนะครับ ต้นเหลืองปรีดียาธรครับ ต่อไปก็คือต้นเหลืองสุพรรณิกานะครับ ลักษณะต้นและใบเป็นแบบนี้ ดอกจะสีเหลือง ก็ตั้งชื่อตามราชวงศ์ของกษัตริย์นะครับ อันนี้เป็นไม้มงคลนะครับ ที่ตั้งชื่อตามกษัตริย์ตามราชวงศ์นั่นเองนะครับ เป็นต้นไม้มงคลนะครับ ดอกสวย หามาปลูกนะครับ ที่บ้านก็จะมั่งมีมั่งคั่งนะครับ เจริญก้าวหน้า แล้วก็มีความสุขทุกคนครับ